โอเคสวัสดีครับชมตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดถ้ำเสือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ลง
กระเช้า กระเช้ามันอยู่ตรงไหน
นู่นไงกระเช้า วัดถ้ำเสือจะอยู่บนยอดเขา
ไม่ต้องขึ้นหรอกมั้งบันไดก็
แล้วก็ การขึ้นบนยอดเขานะเขาก็จะมีเส้นทางอยู่สองทางนะครับคือ ขึ้นบันไดแล้วก็มีกระเช้าไปให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับนั่นเป็นวันพระพุทธปาน
ทางนี้ไม่ได้เหรอ
ประธานพรองค์ใหญ่นะครับ ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ นี่ก็จะเป็นเจดีย์เกศแก้วปราสาท เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ จะขึ้นบันไดนี้ก็ขึ้นกระเช้าดี นะพี่บี้
ก็ ขึ้นบันไดดีกว่าครับ
บันไดดีกว่าโอเคเราถึงแข็งแรง
ออกกำลังกายออกกำลังกายแต่ดูแล้วเดี๋ยวดูบันไดก่อน
ออกคิดเหรอ
โอ้
เอา
ไหวก็นี่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม ที่วัดถ้ำเสือเขาจะมีให้ท่านเลือกขึ้นสองทางนะครับมีทั้ง ทั้งบันไดนะครับแล้วก็กระเช้า ถ้าขึ้นไม่ไหวท่านก็จะขึ้นกระเช้าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านมีแรงเราก็ขึ้นตรงบันไดตรงนี้นะครับซึ่งจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินขึ้นบันไดดีกว่านะครับ ที่ตกลงเราขึ้น
ทางไหนก็ได้ใช่ปะ
นี่
คนเดียว
นี่ครับ ชันมากเลยครับ
สามารถสามารถยืนถ่ายรูปขึ้นไปเห็นวิว วัดข้างบนก็ได้นะคะเป็นมุมที่สวยมาก
อืม ได้ครับ โอ้โห
โอ้ยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ร้อยห้าสิบแปดขั้น อืม เนี่ยฮะกระเช้า ท่านละสิบบาทนะฮะ นั่งขึ้นนั่งลง เห็นไหมผู้ชม นี่นะครับท่านเราก็ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เอาจริงๆนะฮะ ถ้าท่านไม่ไหวจริงๆก็ต้องขึ้นกระเช้าขึ้นมานะครับ เหนื่อยมาก ขนาดผมขึ้นยังเหนื่อย เอาเป็นว่าพอเราขึ้นกระเช้าดีกว่า โอ้ แต่ผมยังเหนื่อย ในสุดเราก็เดินมาถึงแล้วครับ นี่นะครับ พระพุทธรูปปาน ประธานพรนะ อยู่ตรงนี้นะครับสวยงามมากครับ เป็นองค์สีเหลือง ทอง ผู้คนก็มากราบไหว้กันเยอะมากเลยครับ พระพุทธรูปปานประธานพรองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี โอ้ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูดอกไม้ โอ
ถ่ายรูปนี้สิ ซื้อดอกไม้ก่อนไหม
เคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปกราบไหว้ พระพุทธรูปปานประธานพรด้วยกันนะฮะ เราได้ธูปได้ดอกไม้แล้วนะฮะ ผู้คนวันนี้มากราบไหว้สักการะบูชาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆเราก็ เอาดอกไม้ที่มาวางไว้ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาธูปมาปัก เนี่ยนะเอาธูปมาปักตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปปิดทอง กระดาษทองเขาก็จะมีให้เราอยู่ห้าห้าใบนะครับ ห้าใบก็ห้าองค์พอดีเลยนะครับ เขาจะจัดให้เป็นชุดๆนะครับ
หรือว่าเรามาอยู่เป็นเป็นคณะมาเป็นรถบ้านรถทัวร์
ท่านผู้ชมเดินดูบรรยากาศรอบที่เราขึ้นมาบนเขา
เรามาชักชวนหมู่คณะบริวารเราเข้ามาทำบุญถวายสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกัน
ถ้ำเสือ
เราไม่มีรับประทานมาจากบ้านหรือว่าท่านหลานรับประทานมาจากของตลาด
นะฮะวัดถ้ำเสือแล้วนะฮะนี่คือบรรยากาศตรงนู้นก็จะเป็น แม่น้ำแม่กลอง
เราเข้ามาแลกเปลี่ยนรับประทานได้ที่ภายในพระโบสถ์นะตามแต่กำลังศรัทธาของเราเราที่หลงหายตายจากไปไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาหลานตาญาติ
นะฮะ นี่ฮะ นี่คือ พระพุทธรูปปานประทานพรนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
ตลอดถึงคนที่เคยมีคุณงามความดีกับเราเคยช่วยเหลือเราเคยความกรุณาค้ำชูเรา
ซึ่งวันนี้มีคนมาสักการะบูชาเยอะมากเลยนะครับ
เมื่อท่านล้มหายตายจากไปแล้วก็มาแสดงความกตัญญูกตเวที
และตรงนี้ก็เป็นองค์เจดีย์ พระเกศแก้วนะฮะ
กับให้คุณงามความดีของท่านเหล่านั้นเพื่อลูกทำคุณเพื่อหลานสร้างบรรทัดฐานสร้างคุณงามความดีให้ลูกหลานเราได้เห็นให้กับลูกหลานเราได้เจริญรอยตามในคุณงามความดีที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายนั้นทำให้ดูหรือว่าทำไว้เป็นตัวอย่างเพราะว่าลูกหลานของเรานี่แหละคือที่พึ่งของพวกเราในวันข้างหน้ายามที่พวกเรานั้นมีวัยแก่ชราลงทุกวันทุกวัน
ปราสาทนะครับพระอุโบสถนะครับ ตรงด้านหน้านะครับท่านผู้ชม คนนะจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จะมีหุบเขา นะฮะล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ อืม นี่ครับบรรยากาศด้านหลังล้อมรอบด้วยหุบเขาแล้วก็ ทุ่งนาเขียวขจีสวยงามมากเลยครับดูจากข้างบนแล้วโอ้โหดูแล้วสดชื่นดีนะท่านผู้ชม เพื่อนๆถ้ามานะฮะ เนี่ยนะ ให้มาดูด้านหลังด้านนี้เลยนะครับ วิวสวย
เก้าชั้นนะคะ
เพื่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ข้างในเจดีย์ เจดีย์
สวยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเก้าชั้นนะฮะ แต่ละชั้นก็จะมี พระพุทธรูป ประดิษฐ์ไว้ ในแต่ละชั้นนะครับ เข้ามาข้างในนี่เย็นมากเลยครับ ถอดรองเท้า
ชีวิตจะได้ก้าวหน้า
องค์พระเจดีย์เกศแก้วปราสาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศอินเดีย มาประดิษฐไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนก็ตรงนี้ก็จะเป็นหอระฆังที่ท่านจะมาเคาะระฆังนะครับ ก็จะอยู่รอบเอ่อพระเจดีย์นะฮะ เพื่อนมาก็มาเคาะระฆังได้นะครับ ตรงนี้ หลังจากที่เราขึ้นไปที่ชั้นเก้าเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทาง ไปเที่ยวกันต่อ
ครับ
นะฮะ ก็จะไปดูที่เอ่ออะไรต้นจามจุรียักษ์นะครับ
ใช่ครับ ซึ่งเป็น
เดี๋ยวเรา
แหล่งท่องเที่ยวอันขึ้นชื่อของจังหวัดกาญ
อ่าใช่
อีกอีกอีกแหล่งหนึ่งนะครับผม
แหล่งหนึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น
ครับ
ตามเราไปเลยนะครับผม